สมการนี้เลย เกิดแดง เกิดส้มไปเลือกน้ำเงิน แดงยุบสภา ตุ้ม ทำได้ไหมอาจารย์
อันเนี้ยมันทำให้บรรดากูรูสายนิติศาสตร์นักคิด
อืม
นะครับผมก็ไม่ไม่ใช่นักนิติศาสตร์แต่ผมว่ามันก็มีการที่ปะทะ battlefield เป็นสนามรบทางความคิดเป็นประเด็นที่ challenge มากนะครับ
ครับ
เพราะเราไม่มีจารีตธรรมเนียมอะไรแบบนั้นว่าคือรักษาการแต่อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยคุณชวรัตน์มีโอกาสแต่ก็ยังไม่ยุบมันก็ไม่มีจารีตหรือแนวทางแบบนั้น
อืม
และหลายหลายหลายคนโดยเฉพาะคนสำคัญมากอย่าง เลขาธิการกฤษฎีกาสำนักงานกฤษฎีกาและก็ท่านท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ย
ครับ
อดีตเลขาสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยซึ่งก็เป็นมือชั้นครูทางกฎหมาย ก็บอกว่าถ้ายุบเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้อง concern หรือใคร่ครวญมากๆว่าเป็นการกระทำที่สร้างความระคายเคืองหรือเหมาะสมหรือไม่
ครับ
นะครับว่าพอเกิดอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าอยู่หัวท่านมามายุ่งกับตรงเรื่องประเด็นตรงนี้
อือฮึ
ต้องระวังนะครับการเมืองเนี่ยคือองค์พระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เข้ามาในเรื่องของเกี่ยวเรื่องของการจัดการอะไรแบบนี้
ครับ
ท่านอยู่ในฐานะปกเกล้าแต่ไม่ปกครอง
อืม
นั้นปัญหาการปกครองเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองที่จะต้องจัดการกันเอง
อือฮึ
เอาเอาทางออกหรือการแก้ปัญหาอยู่ในสภานิติบัญญัติ
ครับ
นะเรื่องพระราชอำนาจแบบนี้อย่าไปคิดว่าจะเพื่อนำไปสู่ความได้เปรียบหรือประโยชน์ของฝ่ายตัวเองอันเนี้ยมันอันตรายมากคุณกุลวิทย์
ครับ เอ่อ ก็คืออย่าไปทำอะไรที่มันระคายเบื้องพระยุคลบาท
ครับ ครับ
ในช่วงเวลานี้
ครับ
นะครับ เอ่อ ก็คืออาจารย์มองว่าเรื่องของการยุบสภาไม่น่าจะเกิดขึ้นปุบปับ
แล้วต่อให้ยุบผมว่าพรรคเพื่อไทยยิ่งหนัก
อืม อืม
ย่อยสลายอย่างรวดเร็วเลยนะ
เอ้า ทำไมอะอาจารย์
คือสสจะเฮโลไม่พร้อมแล้วก็คือก็ไม่คิดว่าจะกล้าไง
ครับ
แล้วคุณโดยเฉพาะทางเขตอีสานใต้โคราชบุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์ไม่มีเพื่อไทยสุรินทร์ศรีสะเกษ
ครับ
นะครับอ่าใครอีกอ่ะอุบลราชธานี
อืม
นะลามไปถึงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยที่ได้รับผลกระทบต่อปัญหาความมั่นคงชายแดนเนี่ย
ครับ
ถ้ายังใส่เสื้อแจ็คเก็ตในนามพรรคเพื่อไทยคุณคุณรับได้เหรอ ยกเว้นว่าเป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งได้เพราะบารมีในตัวเองในพื้นที่
อืม
โดยไม่พึ่งพากระแสพรรคอันนี้ก็ต้องเหนื่อยถ้าหลุดเข้ามาได้ในนามพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง
อืม
แต่ว่าคุณจะโดนตาหน้าในช่วงการหาเสียงว่านโยบายอะไรคนไม่เชื่อแล้วไงสองปี
ครับ
นะแล้วเผลอๆเนี่ย พลิกขั้วเนี่ยไอ้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยยังไงต่อ
อืมอืม
ใช่ไหมครับต่อให้กลับไปเป็นเพื่อไทยไอ้รถไฟยี่สิบบาทจะได้ทันไหมทันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันงงงวยกันไปหมดนะครับตั้งคำถามมากแล้วก็คนก็ไม่เชื่อมั่นโดยเฉพาะสสพรรคเพื่อไทยที่อยู่อีสานใต้ว่าตัวเองถ้ายังอยู่ต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสได้อธิบายความให้คนเข้าใจ
อืม
ได้หรือไม่
นานนานไหมกว่าเรื่องนี้จะจบกว่าจะได้ชื่อนายกคนกว่า คิดว่าเมื่อไหร่พรรคประชาชนจะเคาะ
ผมคิดว่าสัปดาห์นี้แหละครับวันพุธเนี่ยแหละต้องเห็น
ทำไมต้องเป็นวันพุธ
ไปว่า ก็เขาเลือกให้มันเร็วที่สุดบ้านเมืองก็ไม่ควรจะปล่อยสุญญากาศนะ
ก็คือสภาเปิดต้องรู้แล้วนะ
มันมันไม่ควรมีสุญญากาศนาน
อ่า
นะครับ
คือวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่เห็น
อย่าลืมนะว่าคุณแพทองธารเนี่ยมีผลย้อนหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะการสิ้นสภาพนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ อืมอืม
เท่ากับว่าเราไม่มีนายกรัฐมนตรีมากี่เดือนกรกฎาสิงหากันยาสองเดือนน่ะ
ครับ ครับ
นะครับ
อ่านนัยยะทางการเมืองทั้งหมดแล้วเนี่ย คิดว่าพรรคประชาชน เลือกแล้วหรือยัง หรือว่าสถานการณ์ทางการเมืองตรงนี้เนี่ย เราพอจะเห็นหน้าค่าตาของนายกคนใหม่แล้วหรือยัง
ผมผมคิดว่าในใจเขาเนี่ยจะมีแต่เขาไม่สามารถบอกได้เพราะเขาแบกแรงกดดันแรงความคาดหวังของผู้คนไว้สูง
ในใจเขาเขาขึ้นชื่อแล้วนะ
ต้องมีต้องต้องมีต้องมีต้องมีผมเชื่อว่ามี
อ่า ครับ เป็นคนเดียวกับที่สังคมคิดไหม
เอ่อสังคมก็หลายกลุ่มนะคุณกรวิทย์อันนี้ผมก็ไม่กล้า
เออเออ เอาเอาเอา เอากระแส เอากระแสส่วนรวมเลยเนี่ย
เอากระเอากระแสผมว่าสังคมน่าจะคิดไปทางนั้น
คิดไปทางนั้นเหมือนกัน
แต่แต่ชอบไหมชอบเนี่ยแต่คือต้องมีโอกาสเพราะว่าทุกคนก็บอกอ้าว
อืม
นายกบางคนไม่มีประสบการณ์นายกบางคนเป็นนักกิจนายกนู่นนั่นนี่เนี่ย
อืมอืม
มันก็ผ่านหมดแล้วเรามีมาหลายรูปแบบแล้วแต่ขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือการเมืองภาคประชาสังคมมันแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
อะไรที่ไม่ดีไม่งาม Social Listening จะเป็นข้อความ message ส่งไปยัง
อืม
นักการเมือง
ครับ
นะครับ
คิดว่าเมื่อเราได้นายกคนใหม่ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่มัน วุ่นวายประเทศไทยมันสร้างบาดแผลให้กับประเทศไทยมายาวนานเหลือเกินมันจะจบไหม
มันจะมีบันไดขั้นต่อไปในการที่พูดคุยดีขึ้นยังไงซะเราก็ต้องคุยกับเขาเขายังไงก็ต้องพึ่งพาเราคุณกรวิทย์ใน
อืม ต่อให้จะเป็นนายกคนไหนก็ได้เหรอ
และขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ถ้ายังเป็น
ไม่ด้วย
ยังเป็นถ้ายังเป็นพรรคเพื่อไทยคนก็ไม่เชื่อมั่น
เออ ครับ
แล้วใน step ต่อมาคือสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ว่าบ้านเมืองเราจะคุยกับกัมพูชาอยู่อย่างสันติคือเขาต้องถอนเรื่องทุกอย่างออกจากศาลโลก
ครับ
ครับ
อันนี้คือจะทำให้ปัญหาเรามันสามารถที่จะเป็นเปิดช่องให้เรากับกัมพูชาได้คลี่คลายไป
ถูกต้อง
ถ้า ถ้าเขาถอนเรื่องทุกอย่างออกจากศาลโลก
ครับ
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับทักษะการเจรจาการรับมือของรัฐบาลใหม่ด้วย
ครับผมครับ
สามสี่ เดือนทันเหรออาจารย์
มันอาจจะอย่างน้อยก็คือไม่คือลดการเผชิญหน้าผมว่าเรื่อง fake news ก็จะเบาลง
อ่า อ่าอ่า
นะครับ
ผมว่าช่วงหลังแค่คุณอุ๊งอิ๊งหลุดจากตำแหน่งก็ข่าวว่าซาไปเยอะแล้วนะ
อ่าเขาก็ไม่มีมุกมาเล่นอ่ะคือก็เบาลงเขาก็รอดูการท่าทีจากเราอ่ะ
อ่า
นะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นความท้าทายของ ของรัฐบาลใหม่
ครับ
นะท่านผู้ชมครับ